มีจำหน่ายแล้วที่นี่ผลิตภัณฑ์ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส มีจำหน่ายแล้วที่ร้านการดาเคมีภัณฑ์การเกษตร เราอยู่กันที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ทำการเกษตร ไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรอยู่ก็ตาม สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส ได้แล้วที่นี่ทำไมร้านค้าถึงตัดสินใจเป็น dealer ร้านค้า และเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าของร้านด้านในกันเลยค่ะ ไป เจ้าของร้านของเรานะคะ เจ้าของร้านคือคุณการดาสวัสดีค่ะ รู้จัก บีออร์แกนิคพลัส ได้ยังไงคะ
รู้จักตาม Facebook
ขายง่ายไหม บีออร์แกนิก
ขายง่ายค่ะ เขาก็บอกว่าได้ผลดีข้าวผลผลิตเพิ่มขึ้น
ได้ ค่ะ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วมียอดกลับมาซื้อซ้ำบ้างไหมคะ
มีค่ะมี
มีเนาะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่7 โมงเช้าไปเรื่อยตอนเย็น6
ถึง
โมงอยู่ที่นี่ตลอด
ก็ยังอยู่ตลอดนะคะ
จ้า
ฝากเบอร์โทรพี่การดานิดนึงค่ะ
099-967-8962 ค่ะ
ไม่ว่าเกษตรกรท่านใดต้องการสินค้าทางด้านการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาฮอร์โมน ยาฆ่าแมลง หรือว่าสินค้าทางด้านการเกษตรอื่นๆ สามารถเดินทางกันเข้ามาซื้อที่ร้านพี่การดาได้เลยนะคะสำหรับ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส นะคะ ตอนนี้เป็นตัวการันตีที่สามารถลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกรได้จริง การันตีด้วยรางวัล SQC Award ปี 2024 ใช้แล้วรับรองผลผลิตเพิ่มขึ้นต้นทุนลดลงได้จริง